โอ้ปลาคาร์ฟใช่ไหม โอ้ปลาเยอะมากครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ วัด ปรางกู่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาชมอุโมงค์ครับ เอาด้านหน้าก็จะเป็นอุโมงค์นะ อันนี้ เป็นอุโมงค์ดอกไม้นะครับ ดอกไม้ ปูด้วยหญ้าเทียม ประดับสวยงามครับ เป็นป้ายวัดก็เข้าเหล้าไม่กินเช็คอินแต่ในวัด สวยงามครับ ประดับอันนี้สุ่มไก่เนาะทำเป็น ประดับด้วย เอ่อ น่าจะเป็นเรียกว่าอะไรผ้าเจ็ดสีเหรอไม่แน่ใจ ผ้าสีเดี๋ยวไปดูด้านนี้ครับ ไปชมกันต่อ เกวียนโบราณนะครับนี่คือเกวียนเกวียนโบราณ ห้องน้ำ เป็นรูปปั้นโบราณครับ ว้าวซากุระนะเศรษฐีมีบุญมาถึงแล้วว่าอย่างนั้น เอ๊ะ นี่โอ้เป็นสะพานนะครับเป็นสะพานเดี๋ยวผมให้ชมใหม่นะ นี่ บริเวณนี้จะเป็นสะพาน ขึ้นไป นี่ อันนี้สะพาน บุญปันสุข วัดปรางกู่นะครับ อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษ ด้านบนนี่ประดับด้วยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้หม้อนึ่ง <laughs> ที่ใส่นึ่งข้าวเหนียวอ่ะ โหลมเย็นมากครับ สะพานไม้นะครับ สะพานไม้ ประดับสวยงามครับกังหัน เรียกว่ากังหันเขาเรียกว่าอะไรกังหันน้ำเหรอ โอ้ปลาเยอะมากเดี๋ยวให้อาหารปลาแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าดูแล้วปลาน่าจะเลี้ยงไว้เยอะ ฝั่งนี้ โอ้ ปลาเยอะมากครับ ทับทิม
เรียน
ตะเพียน โอ้ มีเราให้อาหารปลาอยู่ให้ฝั่งนู้นด้วยนะไปฝั่งนู้นต่อ โอ้ปลาดุก โอ้เยอะมากครับ กังหันน้ำปั่นออกซิเจนเป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ถือว่าทำดีนะ โซลาร์เซลล์ก็ปั่น ไม่ต้องใช้ไฟถ้าแบบนี้โอเคเลยครับ กังหันลมก็มีนะครับ น่าจะเป็น รูปเครื่องบินเนาะ อันโน้นนี่ผมชี้ให้ดู นี่ ว้าวพื้นที่ให้อาหารเนาะตรงนี้น่าจะใช่ ปลามาแล้วครับปลา โอ้ยปลาตัวใหญ่มาก
ด้วย
โอ้ ปลาดุกว้าว โอ้ปลาคาร์ฟใช่ไหม โอ้ปลาคาร์ฟสวยงามนะเนี่ย ว้าวน่าจะมีคนเอามาปล่อยแล้วก็ น่าจะปล่อยปลาแบบนี้นะครับทำบุญโอ้ ว้าว ปลาตะเพียนเยอะมากนะครับ น่าจะเป็นการบริหารจัดการน้ำที่ดีด้วยแหละครับ มี ปั่นออกซิเจน อยู่สองที่นะครับ โอเค โอเคเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้กัน ว่าสะพาน ไม้แบบเนี้ยจะเดินได้ฐานนี่จะเป็นปูนนะครับแล้วก็ รองตัวเป็นคานเนี่ยจะเป็นเหล็ก โหสะพานนี้ก็สวยนะ นี่สะพานนี้จะเป็นสะพานโค้งนะครับ เราน่าจะเข้าเขตโรงเรียนแล้วแหละ นี่สะพานไม้ โอเคยังแข็งแรงอยู่ ยังแข็งแรงอยู่ทุกคน ผมพามาดูป้ายฝั่งนี้ อืมถือว่าออกแบบได้ดีอยู่นะ เป็นไม้ นี่ จะเป็นออกแนวภาษาสวยนะเขียนว่า ตะแล้วบวนแนโซโก เป็นบ้านกู่ถึงแล้วที่นี่บ้านกู่ว่าอย่างนั้น นะครับ นี่ครับทานตะวัน โอ้โห ดอกใหญ่มากนะ
ใหญ่มากเลยอ่ะเข้าไปได้ไหมเนี่ย เข้าหน้าคนเลยอ่ะ
อืม นี่เป็นทานตะวัน
บอกใครมาแต่งงาน
ไปขึ้นด้านบนกัน ถ้ามาช่วงเย็นเนี่ยอากาศน่าจะดีนะครับเพราะว่าตอนนี้เรามาประมาณเที่ยงนะฮะ อากาศค่อนข้างร้อน อู้อันนี้ทำสวยมากทุกคน นี่ ขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับอันนี้
เย็นอ่ะ
เมื่อกี้ที่เราอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ทานตะวันอยู่นู่น โอ้ ผมเย็นมาก นี่
นี่ลงทางนี้
ฝั่งนี้ โอเคคลิปนี้เราพาไปชมแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวพาไปชมวัดอื่นกันต่อนะครับ ขอบคุณท่านที่ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ได้ขอบคุณมากครับ